สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แต่งตัวสวยเลย
จ้า
บวงสรวงด้วยกันครับ
สสก็แต่งตัวสวยตลอด
น้ำเปล่า
ตอนนี้นะคะท่านสสสมเกียรตินะยืนตระกูลนะคะก็เดินทางมาถึงงานประรำพิธี แล้วนะคะก็ เดินทักทายนะคะพี่น้องปู่ย่าตายายชาวตำบลเมืองปราสาทนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านสสค่ะ ท่านให้เกียรติกับพวกเราเป็นอย่างสูงเลยนะคะวันนี้ท่าน
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
แล้วผู้ใหญ่ช่วยม้วนได้ตรงนั้นนะ